ครับ สวัสดีจ้ะ นี่จะ test รถให้ดูนะจ๊ะ มันคือสามล้อหลังนะ สามล้อหลังที่มีการทำชุดสวิงอาร์มเฉพาะกิจขึ้นมานะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะจ๊ะ ทีนี้ก็จะ test แล้วจะ test เมื่อกี้ขับทางเรียบให้ดูแล้ว ดูสภาพถนนนะครับ อยากให้ดูความเอียง นะ ชัดปะเนี่ย แต่ว่าจะขับขึ้นเนินนี้นะทีนี้นะ ดูนะ เทียบกับต้นเสานะ เสาไฟฟ้าเห็นไหมนั่นนะ เอียงกระเทเล่นะถ้าวัดมุมนี้ก็ประมาณสัก น่าจะสี่สิบห้าได้ไหมเนี่ย เนี่ยเนินเนี้ยเนินเนี้ยจะขับขึ้นเนินเนี้ย อ่ะเทียบกับเสานะ นะ อ่ะมา ตากล้อง <laughs> เอาประมาณนี้เนาะ เอาละ เดี๋ยวพอจะขับขึ้นตรงนี้ตีต่อเนื่องไปเลยต่อเนื่องไปเลยไม่ต้องต่อเนื่องไปเลย นะคะ โอเค นะ วับ เห็นรถไหม สตาร์ทกัน รอบแรกพ่อจะขับขึ้นไปค้างก่อนนะ ขับขึ้นไปค้างก่อน นะครับ อ่า เรื่องแรกคือรถไม่คว่ำนะเอียงขนาดนี้รถยังไม่คว่ำนะฐานล้อสำคัญมาก เดี๋ยวมีรถเก๋งมาแป๊บนึง ที่ขับขึ้นให้ดูเมื่อกี้นะครับ คราวนี้ คราวนี้จะขับขึ้นเนินนี้ เดี๋ยวนะ จะรอดไหมมาดูกัน รอดอีกรอบ อีกรอบนะรอบนะ อีกรอบนะครับอีกรอบนึงนะดูนะ กี่นาทีแล้วอ่ะ กี่นาทีแล้ว เนินบ้างนะทีนี้ รถเที่ยวนี้ลงเนินนะ โอเค เอาละ เนี่ยครบไหม